ค่าตั้งแต่0จนถึงอะไรครับ max อะไร maximum เหมือนกัน
จริงมั่ง
ก็คือถ้ายังไม่ได้เคลื่อนที่คืออย่างนี้นี่ อีกรอบนะ ดูนี่ดูนี่ มีคนดึงนะ ดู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 แจ็คสันแล้วนี่ พออย่างนี้นะ ดูดูดูดึงแล้วนะ นี่ อย่างนี้ อย่างนี้กำลังจะดึงเนี่ยศูนย์อย่างนี้ max นะครับ เริ่มละเริ่มละอย่างนี้ maximum อย่างเงี้ย maximum โอเคไหมเนี่ยตอนเนี้ maximum คืออย่างนี้แล้ว นี่คือ maximum แต่พอเคลื่อนที่ไปคืออะไร จน ท่าทางนี้ไม่ต้องเอาไปให้ใครดูนะท่าทางนี้มีแต่ที่นี่ไป ไปดูข้อ ถัดไปไปดูข้อ 80 เลย
เราจะได้ลง YouTube
เอาข้อ 80 เลยแล้วกัน การคำนวณดูตัวอย่างเลยไม่ต้องเสียเวลา เอาข้อ 80 เขาบอกว่าวัตถุมวล 2 กิโล อยู่บนพื้นสัมประสิทธิ์ 0.2 จงหาแรงน้อยสุด ที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้คำว่าวัตถุเริ่มเคลื่อนที่
เอากล้องนี้เอากล้องนี้
ขีดเส้นใต้คำนี้ครับ
เริ่มเคลื่อนที่เป็นไหม
เริ่มเคลื่อนที่หมายความว่าเคลื่อนที่หรือยัง
ยัง
นี่เริ่มเคลื่อนที่คืออย่างนี้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นท่าไหมครับ มันกำลังจะไปแต่มันยังไปยัง ไปหรือยังเนี่ย ยัง เพราะนั้นเริ่มเคลื่อนที่ก็คือยังไม่ได้เคลื่อนที่ A ก็เป็นศูนย์ เหลือเวลากี่นาทีเดี๋ยวหมดจะแตกแรงแล้ว เงยหน้าเงยหน้า สัมประสิทธิ์เท่าไหร่นะสัมประสิทธิ์เท่าไหร่นะบอกมา
0.2
ไอ้ 0.2 เนี่ยเราต้องรู้เองว่ามันคือสถิต
หน่วยเป็นอะไรอ่ะ
สัมประสิทธิ์ไม่มีหน่วย เขาถามหาแรงน้อยสุดคือแรงดึงน้อยสุดตรงนั้น ดูวิธีการแตกแรงเร็วดูนี่ ดูนะขั้นที่หนึ่งทำนี้ วิธีแตกแรง ดูนะขั้นที่หนึ่งเวลาเราทำนะครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอันดับที่หนึ่งน้ำหนักตกลงมา mg เท่ากับ 20งงไหมงงไหม ไม่งงนะ อันดับที่สองอย่างนี้ แรงปฏิยานดันขึ้น N อย่างนี้ อันดับที่สามแรงต้านการเคลื่อนที่ F ครบหรือยังกี่แรงละ4แรงครบพอดีเลย ถ้าใครกลัวงงทำอย่างนี้ ถ้าใครกลัวงงทำอย่างนี้ อันนี้ N อันนี้ mg เท่ากับ 20 มาด้านนี้ F มาด้านนี้ F อย่างนี้ งงไหม พอไม่งงเราก็ นี่งงไหมอย่างนี้งงไหม มองอย่างนี้งงไหม แต่มันเคลื่อนที่ไปทางด้านนี้นะ พอเคลื่อนที่ไปด้านนี้เราก็บอกว่าซิกมา F เท่ากับ ma ตามกฎข้อที่ 2 ของนิวตัน เราก็ แรงตรงข้ามกันสังเกตว่าแรงขวาแรงซ้ายเห็นไหมมันตรงข้ามกันจับอะไร
ลบ
จับลบเท่ากับ ma อย่างนี้ แต่ F ตรงเนี้ย F ตรงเนี้ยเมื่อกี้เราจดมาว่า F เท่ากับ mu S คูณกับ N เท่ากับ ma แต่ A ข้อนี้เป็นอะไร A ข้อนี้เป็น 0 A ข้อนี้เป็น0งงไหมอย่างนี้งงไหม แสดงว่าเอา F ข้ามมาฝั่งนี้ F ดึงน้อยสุดมันก็เท่ากับ mu S คูณกับอะไร N แต่ mu ของเรามัน 0.2 N เท่าไหร่ก็นี่ไง N เท่ากับอะไรเนี่ยมันเท่ากันพอดี N เท่ากับอะไรครับ เห็นไหมเห็น N ไหม
20
แรงขึ้นตรงนี้มันจะเท่ากับแรงลงเพราะว่าแนวนี้มันไม่มีการเคลื่อนที่เพราะนั้น N เท่ากับ mg แต่ mg เท่ากับ20ก็คือ20เลยตอบ4นิวตันนะครับ
Oh my god เนี่ยแหละที่ครูอานนท์สอนอะ ยังไม่รู้จักชื่อเรื่องเลย มันไม่ใช่ชื่อเรื่อง สอนไปทั่ว
หมวดจะอัพนะครับห้ามบุคคลที่3
แ
เสร็จยังเสร็จยัง
อะไรหรอ
ไปหาคำว่าอะไรอ่ะ
หมวดพูดเร็ว อะไรนะ
จะไปหาคำว่าอะไร
อะไรนะ
จะไปหาของหมวดเจอเหรอ
เจอเดี๋ยวหมวดก็อัพเป็นชุดเลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลย
ชื่ออะไร
ยังตอนนี้ยังไม่อัพหมวดพยายาม แบ่งคลิปยังไม่หมดเลยนะครับเอาเสร็จยังเนี่ย
แล้วมันจะชื่ออะไรอ่ะ
สงสัย เดี๋ยวจะบอกแล้วกันนะ
โฟกัสฟิสิกส์
เอาเดี๋ยวหาชื่อซื่อหนึ่งแล้วกันชื่อนึงกัน เดี๋ยวยังเสร็จยัง เสร็จยังเนี่ย เดี๋ยวหาชื่อเพราะๆสักชื่อหนึ่งนะครับก็
สิบฟีโฟกัส
เอาเสร็จยังเสร็จยังอาจจะโฟกัสฟิสิกส์ก็ได้แล้วแต่ดูก่อนเอาเสร็จยังเนี่ย
มองอะไร ไม่มองอะไรเลย
จริง
ถัดไปไปดูข้อที่81ต่อเลย
เข้าใจไหม
81จากข้อเมื่อกี้ เขาบอกว่ามันเคลื่อนที่ไปด้วยความเร่งเท่ากับ
ตัวเองไม่ออก
เงยหน้า ข้อ81จะต่อจากข้อ80เมื่อกี้แต่ตอนนี้มันมีอะไรเนี่ยมีอะไรเคลื่อนที่หรือยัง
เจอแล้ว
เคลื่อนที่แล้วเขาบอกสัมประสิทธิ์มาไหม
บอกไม่
ไม่ใช้ตัวเดิมใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าใช้ตัวเดิมเราก็ไม่มีทางเป็นไปอื่นเราก็ต้องเปลี่ยนมิวตรงนี้เป็นมิวอะไรซะครับมิวอะไร มิวเคซะเป็น 0.2 ละเพราะว่ามันเคลื่อนที่ไปแล้ว งงไหม เพราะนั้นเวลาเราแยกยังไงระหว่างมิวเคกับมิว S มิว S คือยังไม่เคลื่อนที่แต่กำลังจะเคลื่อนที่ ด้านหลังนะครับ แล้วก็มิว K คือเคลื่อนที่ไปแล้วอ่ะเหมือนเดิมท่านที่หนึ่ง step เดิมเลย อันที่หนึ่ง mg นะครับ แรงดันขึ้น N นะครับแรงตรงข้าม F นะครับอย่างนี้งงไหม ไม่งงถ้าใครงงเขียนอย่างนี้ นี่เขียนอย่างนี้อันนี้ N อันนี้ mg เท่ากับ20ถามหา F อันนี้แรง F แรงเสียดทาน งงไหมงงไหม จากกฎข้อที่2ของนิวตันซิกมา F เท่ากับ M อะไร ดู
มิวเคคืออะไร
มิว K คือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ มันเคลื่อนที่ไปแล้วเสร็จเรียบร้อยจากกฎข้อที่2ของนิวตันซิกมา F เท่ากับ ma F ตัวนี้กับตัวนี้ใครชนะ F ใหญ่ชนะ F เล็ก แต่ F เล็กตรงนี้คือ FK แล้วนะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเคลื่อนที่ไปแล้ว เสร็จเรียบร้อย FK ตัวนี้ก็คือมิว K คูณกับ N เท่ากับ ma อ้าวแทนค่า มิว K 0.2 N คือ20 M คือ2 A คือ2ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบเท่าไหร่4 4 8 นิวตัน8ไหม
เคลื่อนที่แล้วไงถ้ามันเคลื่อนที่เองก็ชนะ
8 นิวตัน เห็นไหมเวลาหมดไอไปข้างหน้าหมดเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วเราตั้งใจฟังถัดไปเสร็จยัง81 81ลบแล้วนะ ลบนะ ถัดไป82 82จบเป็นอย่างนี้
แย่ว่า
แกอยาก
มีไฟ โคตรแย่เลย
ทำเองข้อนี้เหมือนข้อ81เลย
วิวลงไว้ว่า
ไม่น่าไงหน้า
เดี๋ยวเขาจะแช่แข็งแก
ไงหน้าอันนี้เหมือนข้อ81เลย
เขาเปิดคลินิกความงามแกเข้าเลย
โอเค เข้าไปด่า
ก็ไม่หิวเลย
ทำ81เหมือน81
11 28ค่ะ
เหมือน81 82ทำเลยเอาทำเหมือน81เลย เอาทำ
แปดเลย ตาย
คนฟัง
เอาเร็วเร็ว เหมือนข้อ82เลยเหมือน81เลย
ตัวใหญ่นะ
นี่แหละเหมือนข้อ81รอบเหมือนเดิมเราทำเลย
อะไร
ก็ตามสูตรเนี่ย ไม่รู้
หมดหมดจะไม่เฉลยหมดเลย
step มันง่ายมากเลยนะเวลาเราจำ step นะครับ
เท่ากับ100ค่ะ
300
ทำใหม่ดีแล้วล่ะ
300
300
เราบอกไม่เป็นแค่นี้ไม่ได้หรอ
เอาได้ไหมตรงไหม ได้ไหมส่วนใหญ่ได้ไหม ส่วนใหญ่ได้ เหมือนข้ออะไรเนี่ยทำเหมือนข้ออะไรเลย81เลยใช่ไหม จะไปข้อ82แล้วยากขึ้น ยากขึ้นยากขึ้น ถัดไปข้อ83